แล้วล่ะค่ะ
เอาล่ะกลุ่มนักธุรกิจยุคใหม่ค่ะก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมกิจการของสมาชิกภายใต้ชื่องาน Open House Day ครั้งที่ 2 นายชูใจศรีมิ่งมงคลกุล ประธานกลุ่มนักธุรกิจยุคใหม่หรือว่า YEC พร้อมด้วยสมาชิกนักธุรกิจจำนวนกว่า 50 คน ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพิมพ์สมบูรณ์การพิมพ์ภายใต้ชื่องาน Open House Day ครั้งที่ 2 เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มธุรกิจยุคใหม่ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเยี่ยมชมกิจการของสมาชิกนั่นก็คือนายวริศตั้งสิทธิโรจน์และนายพสิทธิ์ตั้งสิทธิโรจน์ซึ่งก็เป็นกรรมการผู้จัดการโรงพิมพ์สมบูรณ์การพิมพ์ โดยทั้งสองเป็นสมาชิกในกลุ่มของนักธุรกิจยุคใหม่ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ทางธุรกิจ เป็นการขยายแนวทางในการพัฒนาธุรกิจของจังหวัดนครราชสีมาให้ก้าวต่อไป อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในวันที่ 31 ธันวาคมนี้สำหรับโรงพิมพ์สมบูรณ์การพิมพ์ปัจจุบันก็มีอยู่ 2 บริษัทในเครือก็คือสมบูรณ์การพิมพ์ ซึ่งดูแลในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ และโคราชเลเบลนะคะซึ่งดูแลในเรื่องของงานสติกเกอร์ รวมทั้งการออกแบบสติกเกอร์ทั้งหมด ประกอบกิจการมาแล้วกว่า 30 ปีค่ะ